เอาเปิดตู้ดิ
ไม่เปิดอยู่ตรงนั้นไม่ทำเข้าต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม
อะไรวะ ฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วเปิดตู้มา
ไม่ได้ถ่ายถ่ายเป็นเป็นหลักฐานแล้วว่ามีคนมาส่งเสบียง
เดี๋ยวเดี๋ยว มีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่เหรอพี่ ระวังนะหนูนะ
เฮ้ยเปิดประตูแล้ววางข้างใน
วางตรงไม่เปิดวางไปตรงนั้นไม่เปิด ไม่เปิด
เดี๋ยวนะแม่
น่าเกลียดเปิดประตูแล้ววางเข้าไป
ไม่เป็นไร แค่ตรงนั้นพอไม่ต้องเข้ามานะ
ก็จะเข้าอยู่ดี
ห้ามเข้ามานะ
ก็จะเข้าอยู่ดี
พี่ตรวจแล้ว
ก็จะเข้าอยู่ดี
ระวังพี่พี่ตรวจแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าห้ามเข้ามา แป๊บเดียวเองโถเขาก็ยังจะลั้นมาเนาะ
เอาไป ไปได้ป่ะ
ได้ครับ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  มาเลยได้ครับ
ไปแล้วลูกบอกขอโทษขอโทษเขาหน่อย
มาเลยครับมาเลย
โถดูรถคนเขาจอดอยู่ขนของก็ยังจะลั้นมาเนาะ
ใส
พี่ ปลาเนี่ยถุงละร้อยยี่สิบลองกินดูปลาหวานเหมือนกันมันเป็นปลาไปกลาง
โอ้โหแพงจังเลยอะ
โลสี่ร้อยอ่ะ
ซื้อมาทำไมพี่บอกแล้ว
ถ้าเป็นปลากดอะโลสองร้อยปลากดมันไม่มีลองกินดูก่อน ว่าอร่อยเปล่า
อ๋อ
อ๋อของของปู่แฝนไว้ที่รถเดี๋ยวพี่ถวายให้
อ่าเข้าได้แล้ว
มีอะไรเปล่า
ของปู่แฝนไว้ที่รถเลย เดี๋ยวพี่ถวายให้
เอาไหนแล้วแม่มะพร้าวเราพี่เขาอะ
หมดแล้ว เขาบอกเราก็ถามอยู่
ให้พี่เขาไหว้ด้วยก็ได้มะพร้าวไหว้ไปลูกนึงของเขา
ก็ถามอยู่
โอ้ยเธอจะขนอะไรกันมาเยอะแยะเนี่ย
ใช่มะพร้าว
มะพร้าว
โอ้โหพอพอพอเธอะขอบคุณมากเลย
พี่ไหว้เอาไปไหว้ปู่ก่อนด้วยก็ได้ค่ะเนี่ยมะพร้าว ไว้ไหนดีไว้นู้นค่ะ
เธอไปไหว้มาแล้วเธอลากลับเหรอ
ไหว้ลูกไม่ใช่อันนี้ของ เตรียมมาอยู่แล้ว
อ๋อแต่ไม่ได้ไหว้ใช่ไหม
เพราะว่ากันกันไม่นี่ไง ไอเปียเปียหัก
อ๋อ
เราต้องเผื่อ เราต้องเตรียมของ
อะไรอะไรอะไร
ให้พี่กินนั่นแหละ ไปแล้วไปแล้วค่ะวันนี้ค่ะ
เอามาแบ่งให้พี่เขาไป
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอา
เป็นหลักฐานเลยว่าใครมาบ้านฉัน
อ่ะแบ่งให้ใบหนึ่งคนละแบ่งกัน
โอ้ยน่ารักว่าสงสัยพี่จะได้โชคได้ลาภจากน้องเนี่ย
มาดิเร็ว
ไม่ได้นะหนูมาเหน็บมาเหน็บไว้ลูกมาเหน็บไว้ไม่เอาพี่ไม่อยากเข้าใกล้หนู
ลุกขึ้นมาเร็ว
มาใส่ไว้ในถุงดอกไม้เรา
เออเออ
โอ้เร็วเล่นกับแมวกับหมาเลย
เอออย่างไรไม่ออกไม่ไม่ไม่ออกเล่นเล้ยอ่ะ
เอ ยไอ้ดูนี่เขาก่อนเลย
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อความปลอดภัยของน้องไม่ได้
แล้วเฮียอยู่ในบ้านนะคะ
ไม่ได้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้แน่นอนถึงพี่จะตรวจแล้วแล้วมันผ่านนะแต่ว่าพี่ก็ต้องปลอดภัยสำหรับพวกเธอคนทำมาหากิน
เราเดียวกัน แล้วเฮียไปไหน
เฮียอยู่ข้างในบ้าน ขอบคุณมากขอให้เจริญเจริญ
เอาเอาปิดล็อกครับ
ปลอดภัย
ขอให้เจริญเจริญนะขอบคุณมาก
ปลอดภัยแข็งแรงไม่ได้การค่ะเธอ
จ้า